ฉันชอบเวลาที่ฟ้ามีความสดใส ชอบทุกครั้งเวลาไปเดินไปดูทะเลที่น้ำที่ฟ้า ใส่ผลไม้ให้ปีศาจ ต้องการแค่เพียงแค่ที่จะโอนหัวใจว่าตัวฉันต้องการอะไร มีรักรักมันก็ไม่มาหาให้เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจากวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมา อยากจะรักทำไมไม่มา รักทำไมไม่มาให้เข้าใจ ชอบเวลาที่ ชอบเวลาที่เป็นเธอมาบอกว่า มันไม่รู้จะมา ชอบเวลาจะตัวอะไรกัน แต่ฉันนั้นมีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับให้ทำแต่เพียงคนที่จะตอบหัวใจว่าตัวฉันต้องการอะไร อยากมีรักรักมันก็ไม่มาหาให้เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจากวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มา อยากมีรักรักมันก็ไม่มาหาให้เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจากวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมา อยากจะรักทำไมไม่มา อยากมีรักรักมันก็ไม่มาหาให้เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจากวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหาให้มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตายอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาให้เข้าใจ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องๆทั้งหกหน่อยครับ
โอ้
เป็นไง
ไม่มีการเก็บอาการใดๆทั้งสิ้นชะนีไทยชะนีไทย โอ้ย
โอ้โหแต่ละคนนะฮะดูหน้าตาดูมีความหวังมากเลย เอาละเอาละไหนๆมาทั้งทีไหนๆมาทั้งทีนะครับผม
อ่ะอ่ะน้องๆขยับมาหน่อยค่ะ ให้พี่ตกเวทีก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
โอเคไหนๆมาทั้งทีแล้วทุกคนคงจะรู้จักชื่อเราแต่ละคนแล้วแต่อยากให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งใครมีเสียงกรี๊ดกรี๊ดให้กับคนที่เรารักด้วยแล้วกันนะครับผมเริ่มจากคนแรก
แนะนำตัว
ชื่อโอมครับผม สวัสดีครับ ชื่อเต้ยครับ สวัสดีครับ ชื่อพีคครับ สวัสดีครับแปลนครับ สวัสดีครับออฟครับ
สวัสดีครับไนท์ครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ฉันบอกแล้วว่าอิมพีเรียลมีแต่
เออคือกรี๊ดทุกคน
พื้นร้าวแล้วเนี่ยพื้นร้าวแล้ว
เลเวลนี่ ดังพอกันเลยนะฮะไม่รู้ว่าใครนี่คือ
เหมือนตอนเขากรี๊ดเราเมื่อกี้เลยที่เรายืนกันอยู่สองคนน่ะคล้ายๆกันเลย
เขากรี๊ดขับไล่เรา เอาล่ะเอาล่ะวันนี้ไหนๆมากันทั้งทีแล้วนะครับผมเอ
อ่า
อเราสองคนก็แอบ อยากจะขอเวลาทั้งหกคนมาพูดคุยกับเราหน่อย นะครับผมพอจะมีเวลาให้เราสักสองสามนาทีเล่นเน็ตที่บ้านได้
นะคะ <laughs> นะคะ วันนี้
เออ
คู่จิ้น
เออ
ใช่ไหม
ใช่วันนี้ถ้าพูดถึงเราทั้งหกคนนะครับผมก็มาจากเออนักแสดงเรื่องเออไม่
Make It Right The Series นั่นเองค่ะ
ใช่ไม่ไรก็คือแต่ละคนก็จะมีคู่จิ้นอยู่แล้วซึ่งแต่ละคนใครเป็นคู่จิ้นใครบ้าง
แนะนำหน่อยสิ คุณชูแขนกันค่ะ อ่ะเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยดีกว่า
เริ่มจากคู่แรกก่อนกันน้องโมกับน้องเต้ยคือจิ้นกัน
ก็ ใช่ครับก็บุ๊กแฟนเฟรมอะครับ
มาแรงจริงๆนะคะ
ครับตามนั้นครับผม
คล้อยตามมา
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสองคนนี้เก็บไว้ก่อนแล้วเริ่มจากสองคนนั้นก่อน
มา
ครับ
ยังไงเมื่อกี้ควงแขนนี่ยังไงคะ
เออพอดี หนุ่ม
จับมือ
ครับผม
ครับ ก็ตามนั้น
คือไม่ต้องพูดอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
ไม่ต้องพูดอะไรมากใช่ไหมครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสองคนเนี่ย ทำไมจิ้น
เบาเบาเบา ลูกไป
วันนี้วันนี้รู้สึกว่าน้องพีคบอกบอกว่าเหงาแอบเหงานิดนึง
คู่ไม่มาครับ
ทำไมคู่ไม่มาเขาไปไหน
คู่เป็นเรียนอยู่ครับอยู่อุดร
งอนกันอยู่หรือเปล่า แอบงอนกันอยู่หรือเปล่า
เปล่าไม่ไม่งอนกันครับ
ไม่งอนไม่งอนระดับนี้ไม่มีงอนกันอยู่แล้วเขาติดเรียน
คือพีคพีคก็เหงาแล้วก็แปลนก็เหงา เพราะฉะนั้นวันนี้แปลนมีอะไรจะพูดกับพีคไหมฮะ
บูไม่อยู่แปลล่าเริงครับ
คนเหงามาเจอกันค่ะคนเหงามาเจอกัน
เด็กมันก็เล่นกับเราด้วยนะครับผมแปลนก็บอกว่าปกติในเรื่องแปลนจะเป็นคู่ใคร
เพื่อนสนิทกับปาย
เป็นเป็นเพื่อนสนิทแต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบอาเห็นเพื่อนเหงา
อ่า
ก็เลยแอบมา
ใช่ฉันบอกแล้วคนเหงามาเจอกันไงบรรยากาศมันพาไปอะไรอะไรก็ดำเนินต่อไปได้
เออ อ่ะ วันนี้มาทั้งหมดหกคนด้วยกันเราแน่นอนเลยว่าเราจะให้ทุกคนได้ฟินกับน้องๆทั้งหกคนอย่างเต็มที่
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
เริ่มจากคำถามที่เราจะถามด้วยกันเป็นคำถามที่ไม่ได้ยากอะไร
เหมือนเมื่อเช้าเลยถามค่าเงิน
ต่อไป
ถามค่าเงินน้องๆดีกว่า หน้าตาดูมีความรู้ไง
คำถาม คำถามของเราในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงเป็นไง
ฉันยังไม่ได้ถาม
เออเรายังไม่ได้ถามอะไรเลยคำถามมีอยู่ว่า น้องโอม คิดยังไงกับพิษเศรษฐกิจไทยในช่วงช่วง เราเล่น
ใจเย็นๆค่ะ
อยากจะถามแต่ละคนบ้างนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ย เป็นนักแสดงมานะครับผมเล่นซีรีส์มาแล้วจู่ๆมาจับไมค์ร้องเพลงครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกตื่นเต้นแล้วมีความรู้สึกแตกต่างไงกับการแสดงบ้างเริ่มจากน้องโอมก่อน
ครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่าการร้องเพลงเป็นการใช้เสียงครับแต่ว่า ก็การแสดงเป็นการใช้ร่างกายครับ
ใช้ร่างกายยังไงนะคะ ใช้ร่างกายเป็นการใช้ร่างกายอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงอะใช้ร่างกายยังไงไหนขยายความให้พี่ฟังหน่อยสิ
ก็ ไปดู อี พี หกก็ได้นะครับ
เดี๋ยวขอนิดนึงนะครับผมแอบแอบเห็นหวานๆกันมาตลอดเลย
จ้ะ
รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยน้องเต้ยเนี่ยเหงื่อจะออกอยากจะให้
เออเออซับเหงื่อกันก่อนดีกว่าซับเหงื่อกันก่อน
น้องโอม ซับเหงื่อให้กับน้องเต้ยนิดนึงได้ไหมรู้สึกเหงื่อออกอยู่
โอ้ยตายแล้วค่ะ
เออ
อุ้ยแอบเห็นมีลายเซ็นด้วยใช่ไหม
แสดงว่าของชิ้นนี้มีค่าแน่นอน
แน่นอน
ซับเหงื่อให้กับน้องเต้ยนิดนึงแบบหวานๆให้กับน้องๆทุกคนที่รอคอยอยู่โอม
โอ้ ฉันก็เหงื่อออกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมถือไว้ก่อน เมื่อกี้น้องเต้ยซับเหงื่อน้องโอมเออน้องน้องโอมซับเหงื่อน้องเต้ยแล้วมาให้น้องเต้ยซับเหงื่อน้องโอมคืนบ้าง
โอ้โหขึ้นมาด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลยนิดนึงด้านหน้านิดนึง
นะโชว์กันชัดๆเลยเพื่อนทางด้านบัตรห้าร้อยทางนี้จะไม่เห็น
ขอแบบทนุถนอมซับเหงื่อน้องโอมคืนหน่อยครับผม
โอ้นาทีประทับใจนะคะ
ตัวจริงสิ มีช็อตตามองตานะครับผม เป็นไงบ้างจ๊ะน้องโอมตั้งแต่ เต้ยมาซับเหงื่อเรา
ก็ไม่มีเหงื่อแล้วครับ
เหงื่อหายไปหมดเลยนะฮะนี่แหละครับผมแล้วก็ผ้าเช็ดหน้าสองผืนนี้นะครับผมจะมาอยู่กับผู้โชคดีด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นใครต้องติดตามกันให้ดีๆอ่ะขอเชิญน้องโอมแล้วก็น้องเต้ยเข้ามาก่อนนะครับผมมาถึงหนุ่มของเราอีกสองคนบ้าง
อ่ะถามคำถามกันต่อดีกว่า
เป็นยังไงบ้างการการร้องเพลงมันแตกต่างไงกับ การแสดงบ้างครับผมยากมากไหม
ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราทำมาจากใจครับผม
เออ
อะไรที่ใช้ใจทำมันก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับผู้จัดการของน้องนะครับต่อไปนี้นะถ้าน้องพีคออกงานอีเวนต์ไหนนะครับผมไม่ต้องให้ตังค์แล้วเพราะทำมาจากใจทั้งนั้นเลย <laughs> จะบ้าเหรอไม่ได้นะฮะเป็นไงบ้างท่อนไหนที่เราร้องเรารับหน้าที่ร้อง
ทำด้วยใจค่ะ
ท่อนก็มีหลายท่อนอยู่ครับ
อืมใช่
มี มีท่อนแรกแล้วก็ท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหม
ไม่ยากครับ
สบายสบายเคยฟัง original ไหม
ไปฟังครับพอร้องง่าย
เป็นไงบ้างครับแล้วรู้สึกว่าเรากับ original เป็นไงบ้างใครสดใสกว่ากัน
ก็มันคนละแบบกันครับ
ก็ต้องเราสิใช่ไหม
จะไปหาเรื่องให้เขาทำไมอ่ะ
อ่ะขอบคุณน้องพีคมากๆมาถามน้องแปนบ้างเป็นยังไงครับผมสำหรับ
ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าง่ายทั้งสองอย่างเลยครับ
การร้องเพลง
เพราะว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรไป รับรองว่ามันออกมาดีแน่นอน
อืม
หล่อมากอ่ะหน้าตาดีคำตอบก็ดีค่ะคุณขา
หล่อมากเป็นไง ครับ
นะ ต่อมาเลยดีกว่าคำถามต่อไปนะคะแล้วเพลงนี้สื่ออะไรถึงในซีรีส์บ้าง
เพลงนี้นะครับเพลงนี้ออฟคิดว่ามันสื่อเกี่ยวกับความรัก
ใช่ อ่า
หลายมุมมองอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ใช้ความรักด้วยกัน
จ้ะ อืม
ก็คือก็คือเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยคือมันเป็นเพลงที่สามารถสื่อถึงในซีรีส์ด้วย ในมุมมองในมุมมองของ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครตอบคำถามเราไปแล้ว
ตอบไปแล้ว
เหลือคนสุดท้ายของเรา
ใช่ค่ะ
ให้น้องสุดเอ่อคนเล็กของเราหน่อยตอบหน่อยว่าเพลงนี้มันสื่ออะไรถึงเรื่องราวในซีรีส์ของเราบ้างครับผม น้องไนท์
เอ่อเกี่ยวกับเพลงนี้นะครับ ก็ตามชื่อเพลงเลยครับแบบว่า ความรักทั้งเจ็ดใช่ไหมฮะก็เป็นความรักครับของแต่ละคู่ว่า แต่ละคู่เขาก็เป็นแบบว่าเอ่อบางคู่ก็รักแบบแซ่บๆนะ
อ่าแซ่บๆนะ
บางคู่ก็รักแบบ
แซ่บแซ่บนะ
ใช่ แล้วก็แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าหยกกับลูกโม่อะรักกันยังไงก็ต้องติดตามซีซั่นสอง
อ่า
โอ้ย
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ
สองอ่ะ ต้องบอกบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยความรักทั้งเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคุณคุณมาจากไหน
นก นกไงคะนกนกไง นกเหรอคะ
โอเค มาคำถามต่อไปกันต่อดีกว่าครับผมน้องๆทุกคนก็ยืนรอตอบคำถามแล้ว วันนี้ไหนๆเรามาทั้งหกคนแล้วนะครับผมน้องๆทุกคนที่นั่งอยู่แถวหลังนะครับอันนี้คือพี่ๆสื่อนะครับผมด้านหลังแถวสองเป็นน้องๆ
ใช่แล้ว
วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นพี่ตอนแรกจะให้สิทธิ์หนึ่งคนแต่ตอนนี้ให้ห้าคนถูกไหมฮะห้าคนที่จะ
ถามคำถาม
ยกมือตอบคำถาม น้องๆทั้งหกคนได้แบบ exclusive อยู่ตรงนี้เลยอยากจะถามคำถามล้วงลึกอะไรถามได้เลยพร้อมไหมครับ
นะคะ เชื่อว่าคงเตรียมคำถามกันไว้แล้ว
เงอโอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากคำถามคนแรกกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามแล้วยกมือนะครับ หนึ่งสองสามแล้วยกมือนะแถวสองหนึ่งสองสาม คนนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าตอบคำถามเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเลยอยากจะถามคำถามใคร
เตรียมคำถามมาแต่บ้านนะคะ ถามได้เลย เลือกเลือกถามใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ย
เต้ยโอมค่ะ ค่ะ วันนี้วันนี้มีอะไรพิเศษมาให้แฟนๆดูไหมคะ
มีอะไรมาให้ดูไหมคะ
โชว์หวานหน่อยค่ะโชว์หวานหน่อย
อ่ะเชิญเชิญด้านหน้าเลยค่ะนะคะขยับขึ้นมาสองเก้าครึ่ง
แก้มโชว์เลยค่ะ
อ่ะใครอยากเห็นบ้างเอ่ย
เออนี่แหละนี่แหละเป็นไง
โอ้ย เป็นแบบผ้าเช็ดหน้าผูกใจอ่ะ
เออเป็นอะไรภาชนะของคนรักอ่ะ
ใช่แล้วเขาผูกให้กันอ่ะแล้วฉันล่ะ นก นกไง
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างฟินไหมฟินไหม
ฟินไหมฟินไหม
มากค่ะ มือสั่นหมดแล้วค่ะ
มือสั่นหมดแล้วนะมือสั่นเพราะว่าฟินนั่นเองอ่ะ
นะ
มาถึงคนที่สองกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวให้น้องปุ๊บปั๊บดูนะครับผมว่าใครที่ยกมือ
ได้ค่ะ นะเตรียมเลยเตรียมเลยนะคะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งยกค่ะโอ้
เร็ว หนึ่ง โอ้น้องคนนี้ทุกงานเลยนะไม่เอาก็เอานะฮะเดี๋ยวพี่ลงไปใกล้ๆพี่เสียสละก่อน
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะน้องชื่อ
ต้นกล้าครับ
ต้นกล้าคนเดิมต้นกล้าวันนี้จะถามใครเป็นพิเศษบ้างอยากถามใคร
วันนี้อยากถามพีคครับ
อ่า อยากถามอะไรคะ
อยากถามพีคว่าเอ่อตอนนี้คิดถึงบูมไหมครับ
บอกเลยนะครับว่าคิดถึงมากครับ
น้องต้นกล้านิ่งไปเลย
หมดคำถามแล้วใช่ไหมมีคำถามเลยไหม ต้องหยิบโพยทำไม
มีโพยมาด้วยนะคะ
โอเคน่าจะติดสายแต่เขาก็ต้องตอบแล้วนะครับผมว่าคิดถึงมาก
อื ม เรียกได้ว่าฟินกันหมดเลยนะ
อ่ะมาต่อเลยดีกว่าครับผมคนต่อไป
อ่า อีกคำถามหนึ่งนะคะ พร้อมแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง ยกค่ะ อ้าว ไม่มีใครอยากถามแล้วเหรอ
ทำไม
ทำไมล่ะ
อ่ะอันนี้คนนี้คุณพี่อยากถามเหรอครับ
อ่าอ่าอยากอยาก
อ๋ออ๋อเหรอฮะอ่ะเอางี้ดีกว่าผมขอในละแวกนี้เพราะอยู่ในละแวก วี ไอ พี ใครที่อยากคำถามก็ถามยกมือหน่อยครับน้องคนนั้นครับผมน้องชื่ออะไรเอ่ยชื่อจิตจินนะฮะน้องจินถ้าพี่จะเดินไปพี่ว่าคงยากลำบากแน่เลยน้องจินมีคำถามอยากจะถามใครมองหน้าเลยถามเลยน้องไนซ์
จิน อ่า น้องแม็ก
น้องไนซ์
ถามเลยค่ะ
น้องไนท์คะ
ครับ
อ๋อเหรอเหรอค่ะพอดีว่าตอนแรกอยากจะถามว่าน้องไนท์ไปซื้อหมวกที่ไหนแต่วันนี้ทำไมน้องไนท์ไม่ใส่หมวกมาคือแล้วเมื่อกี้ถามตรงไหนคือเตรียมมาจากบ้านแล้วน้องไนท์ไม่ใส่หมวกมาพี่เสียใจมาก
ร้องไห้หนักมาก ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก
ก็
น้องไม่ใส่หมวกมา
พอดีถ้าใส่หมวกใช่ไหมผมมันยาวไป
อ๋อ
เดี๋ยวใส่หมวกผมมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เลยถอดครับ
ซื้อหมวกที่ไหนนะ
หมวกใบที่
ใช่ใช่
ที่อเมริกา